วิธี เป็นสาว premium แล้วทำให้ผู้ชายเข้าหาแล้วเกรงใจคุณนะคะ ให้ทำแบบนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยคุณสมบัติของสาว premium นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลรูปร่างตัวเอง ทรงเผ้าทรงผม การแต่งตัวตัวเองแบบดีเลิศเลยค่ะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มของสาว premium นะคะ กลุ่มนี้จะเป็นอะไรที่ดึงดูดผู้ชายเข้ามาหาบ่อยมาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเอง โดยการที่ดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเอง เวลาที่เราดูแลตัวเองแล้วรักตัวเองนะคะ คนอื่นก็อยากเข้าหาเราอยากทำความรู้จักเรา เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ความลับนี้สาว premium เขาจะทำกันค่ะ ข้อที่2เลย คนที่เป็นสาว premium แล้วทำให้ตัวเองเป็น premium นะคะ ก็จะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเอง หางานสร้างรายได้ให้กับตัวเองค่ะ กลุ่มสาว premium นะคะ จะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่วันๆเนี่ยจะไปคิดจะเกาะผู้ชายหรือหลอกขอเงินผู้ชายนะคะ แต่กลุ่มสาว premium นะคะ วันๆเขาจะคิดว่าเขาจะทำยังไงให้ชีวิตตัวเองพัฒนาขึ้น จะทำยังไงให้ตัวเองสามารถสร้างรายได้มากขึ้นทำธุรกิจที่จะอัปเกรดชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อไปถึงคนที่คู่ควรอยู่ระดับเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นสาว premium นะคะ จะไม่มีเวลาที่จะมานั่งดราม่าโศกเศร้าเสียใจในเรื่องของความรัก ถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยไม่คลิก ไม่โอเค ก็เสียใจได้นิดนึง สุดท้ายก็ move on แล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ ข้อที่3นะคะ คุณสมบัติของสาว premium นี้จะเข้ากับคนได้ง่าย ไม่ใช่สาวที่แบบว่าเย่อหยิ่งหรืออะไรนะคะ แต่เป็นคนที่ friendly แล้วก็คุยบางครั้งเนี่ยในคำที่แบบจริงจังก็คือจริงจังเด็ดขาด แต่บางเรื่องที่เล่นๆก็คือแบบเล่นได้พูดง่ายๆ คือสามารถที่จะยืดหยุ่นได้ แล้วทำให้คนที่คุยกับเราหรือว่าสนทนากับเราอะค่ะเขา happy แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ ผู้ชายอะชอบผู้หญิงแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ เขาอะก็เป็นหนุ่ม premium เช่นกัน เขาก็จะมองหาผู้หญิงในลักษณะนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะดึงดูดคู่ที่เป็น premium หรือว่า double premium นะคะ คุณก็ต้องทำตัวเองให้เป็นสาว premium และคน premium ก่อนตั้งแต่แรก สามารถที่จะเริ่มทำได้ตอนนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์และกดใจให้กับโค้ชชะเอมด้วยค่ะ